ขึ้นไปทำอะไร <laughs> ถามน้ำมนต์ว่าน้ำมนต์ขึ้นเครื่องไปไหมน้ำมนต์บอกว่าขึ้นไปทำอะไร <laughs> คุณอนง <laughs> อืม
ค่ะ อันนี้ในเมื่อคุณเอาออกมาแล้วก็มีเสียงหัวเราะมีความชื่นชมว่าลูกตัวเองเก่ง ลูกตัวเองฉลาด ลูกตัวเองตอบเป็น ลูกตัวเองเป็นเด็กกล้า เพราะฉะนั้นถ้ากล้าที่จะพูดอะไรห้วนๆที่จะตอกหน้า เอฟ ซี ได้นะคะ ก็ควรจะต้องกล้าที่จะรับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ด้วย สิ่งที่เด็กคนนี้ตอบออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ความกล้าที่จะแสดงออก แต่มันเป็นการที่ไม่ให้เกียรติคนอื่นผู้ใหญ่ และเป็นการโง่มากที่ตอบออกมาอย่างนั้น ฟังเสียงหัวเราะของแม่คืนๆเพราะรู้ว่าทุกวันนี้มีแดกมีกินอยู่กันได้ไอเลโก้งเลโก้ที่ลูกเอาไปนั่งต่อนั้นเงิน เอฟ ซี ทั้งนั้นนะคะ เอฟ ซี ช่วยซื้อ เอฟ ซี ช่วยนั่นช่วยนี่มีหมูมีไก่มีอะไรแดกกันดีๆอยู่ในนานั่นน่ะเงิน เอฟ ซี ทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ก็จะเสียงแห่แห่แห่ซะหน่อยนึงซึ่งเป็นเขาที่เริ่มพูดกันถึงเรื่องที่เออจะเดินทางจะอะไรยังไงบ้างหลายคนเนี่ย เอฟ ซี เขาหลายคนเคยออกความคิดว่าคือขับรถไปกันแค่สองคนผัวเมียไปกรุงเทพเนี่ยไปอย่างอื่นไม่ดีกว่าเลยประหยัดกว่าไหมคุณแสดงตนว่าเป็นคนประหยัดรู้อยู่รู้กินรู้เขียมรู้เจียมแต่คุณไปไหนมาไหนออกไปรับผ้าออกไปรับอะไรขับรถตู้ออกไป คนเดียวก็มี มันสมควรแล้วเหรอ แปลว่าคุณมีคนสนับสนุนค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่คุณก็พูดเอง เอฟ ซี คนนั้นให้ค่าน้ำมัน เอฟ ซี คนนี้ให้ค่าน้ำมันเพราะฉะนั้นเขาให้ค่าน้ำมันได้เขาก็คงจะให้ค่าเดินทางอย่างอื่นได้ที่มันดูประหยัดกว่านะคะ ประหยัดให้กับคนอื่นในโลกด้วยแทนที่จะนั่งรถติดแอร์กันไปแล้วไปกันไม่กี่คนคุณและคุณก็พูดถึงว่าเออหนึ่งมันอันตรายด้วยนะคะขับรถยิงยาวไปคนเดียวซึ่งเด็กก็พูดว่าพ่อเนี่ยยิงยาวประจำถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอย่ามาร้องไห้อย่ามาหาความเห็นใจนะคะหลายคนเขาเตือน แต่พวกคุณถือว่าเอ้ยคุณเก่งดวงคุณดีคุณไปรอดบารมีคุณมีคุณขับไหวอยู่แล้วนะคะโดยที่ไม่ได้นึกว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นตายโหงตายหาเฉพาะพวกมึงเรื่องของพวกมึงเลยแต่ถ้าอุบัติเหตุที่พวกมึงก่อขึ้นแล้วไปทำคนอื่นเขาเดือดร้อนด้วยอันนี้ชิบหายนะคะ ชิบหายนะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี เขาอาจจะเห็นว่า ถ้าจะต้องขับรถไปขับรถกลับเอาอีกคนไปไปเช่าห้องให้อยู่ด้วยไปนู่นไปนี่แพงไปไหม นั่งเครื่องไปแป๊บเดียวได้เวลาอยู่กับลูกมากขึ้นแล้วก็ได้ประสบการณ์ด้วยหรือเปล่า คน เอฟ ซี เนี่ยให้คำแนะนำอีแม่ไปถาม ว่าขึ้นเครื่องไหมลูกลูกตอบแบบปัญญาอ่อนมากเลย ขึ้นไปทำไม ขึ้นไปเล่นจ้ำจี้มะเขือเปราะมั้งไอเด็กปัญญาอ่อนงี่เง่า ขึ้นเครื่องขึ้นไปทำไม ขึ้นไปเปิดปลากระป๋องขึ้นไปเล่นจ้ำจี้เล่นโพงพางเล่นอะไรพวกนี้หรือเปล่า เขาพูดอะไรกันอยู่ได้ฟังหรือเปล่าให้เกียรติผู้ใหญ่บ้างไหม อีแม่ก็บอกอุ้ยตอบตอบ เอฟ ซี ไม่ได้ถามแต่มึงอะถาม ถ้าเด็กฉลาดแล้วมีความเคารพแม่ตัวเองมีความเคารพผู้ใหญ่ ก็จะต้องบอกว่าช่วงนี้ฝนฟ้าตก ขึ้นเครื่องไปมันอาจจะอันตรายก็ได้นะแม่หรือยังไงแต่ถ้าฝนตกถนนถนนมันก็ลื่นเหมือนกันมันก็อันตรายเหมือนกันยิงยาวก็อันตราย เพราะฉะนั้นมันมีวิธีตอบที่ดีกว่านี้แต่อีแม่กลับมาชื่นชมว่าโอ้ยลูกฉันเป็นคนตรงๆเขาไม่เรียกคนตรงเขาเรียกว่าคนส้นตีนกระทืบดินตอบแบบนี้อยู่ในนานั่งอยู่ตรงนี้ไม่โดนหาอะไรหรอกแต่ถ้าคิดว่าตัวเองยังเป็นบอสน้อยเป็นอะไรที่ ในชีวิตก็ยังทำอย่างนี้ระวังหลับคางกลางอากาศตื่นมาอีกทีเจอตีนอยู่ในปากนะคะคือตอบ คิดว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหเด็ดยิ่งใหญ่ขึ้นไปทำไมขึ้นเครื่องเขาขึ้นไปเล่นจ้ำจี้มั้งฮึปัญญาอ่อนแล้วแม่แทนที่จะบอกลูกว่าลูก เฮ้ยเขาแนะนำดีๆไม่รู้เหรอว่าเขาขึ้นเครื่องบินไปทำไม ไม่รู้จริงๆเหรอเรียนมาจนป่านนี้แม่บอกโอ้โหจะไปสอบเตรียมอุดมจนป่านนี้ไอเด็กคนนี้ยังไม่รู้ว่าเขาขึ้นเครื่องบินไปทำไมกันปัญญาอ่อนเนาะ
ตอบ <laughs> ตอบคำถามตรงมากเลย <laughs> หนูบอก บอกก็ขึ้นเครื่องจะได้ประชับเวลาไวเพราะว่าไอ้ตรงที่เราไปมันก็ไม่ไกลแต่เพียงแต่ว่าอากาศบางทีขึ้นเครื่องนะทุกคนเนาะฝนมันตกบ่อยพายุบ่อยอะไรเงี้ย ถ้าขึ้นเครื่องก็จะประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดไอ้แต่ก็ประหยัดหรือเปล่าถ้าเราฉุกเฉินก็จะแบบเออหลายพันเหมือนกันไปกลับ ก็คงไม่แตกต่าง แต่ถ้าเดินทางด้วยรถก็แวบไปพักไป ใช่ไหม
ถ้าพ่อนี่ขับยาวนะพ่อ
พ่อขับยาว <laughs> แล้วพ่อขับยาวพี่มือก็ขับยาวได้เหมือนกันออกแต่เช้าหน่อยก็ถึงตอนเย็นพอดีสักสี่ห้าโมงเย็น ออกถ้าออกตีห้าก็ยิ่งนั่นเลยเพราะว่าหลับในรถไป
พี่มือต้องนอนไวนะ
อืมถ้าวันเดินทางพี่มือต้องนอนไวเพราะจะไป Happy Birthday พี่โอมอ่ะ เดี๋ยวให้มีเรียนอยู่นะทุกคนเรียน บอสน้อยต่อรูปอะไรคะ
อือฮึรถใช่ไหม
ต่อรูปรถค่ะต่อรูปรถ
มันเป็นรถ
อืมป้ามาดึกเลย อืม เด็กแบบน้ำมนต์เป็นเด็กชอบแสวงกล้าแสดงออกและชอบไขว่คว้าอนาคตสมหวังทุกความสำเร็จแน่นอนจ้าท่านว่าเป็นอย่างนั้นไหมลูกเป็นเลย เขาเป็นคนกล้าแสดงออกจริงๆค่ะป้าจะบอกอะไรให้ฟังขำมากเลย ขำมากไออะไรนะ ที่เขาเขาไปบอกคุณครูเขาไปบอกคุณครูเขาไปถามเขาไปถามครูเรื่องขอที่จอดรถ <laughs> อ๋อครูครับถ้าผมจะขับรถกระบะมาโรงเรียนเนี่ยครูจะมีที่จอดให้หรือเปล่าครับ <laughs> คือแบบว่า คนอื่นเขาก็ไม่เคยขอมันน้ำมนต์หรอกคงเป็นคงจะเป็นน้ำมนต์เป็นคนแรกอะ น้ำมนต์เป็นคนแรกที่ไปขอครูแบบนี้ แล้วก็อย่างนึงเขาก็เนี่ย นี่มสองมสามเนี่ยก็ไอเขาไปถามเรื่องการแนะแนวข้อสอบจะเข้ามสี่อะไรประมาณเนี้ยเขาก็สรรหาของเขาไปดูลูกก็เลยยังไม่ง่วงค่ะ
แล้วก็ยังไม่พอนะคะแม่พยายามที่จะเลียไข่เลียแคมพยายามจะอวยลูกสุดฤทธิ์โอ้ยลูกเขาเป็นคนตรงๆนะไปถามครูว่าจะมีที่จอดรถไหมเด็กคนอื่นคงไม่ถามมึงรู้ได้ยังไงอีห่าว่าเด็กคนอื่นเขาไม่ถาม แต่เด็กคนอื่นที่เขาถามเนี่ยอาจจะไม่เป็นประเด็นเพราะว่าเขามีใบขับขี่แล้วเขามีรถที่จะขับไปโรงเรียนแล้วนะเขาได้ใบขับขี่เขาอยู่ในวัยที่ขับรถได้เขาก็จะไปถามครู แต่มึงอวดว่าโอ้ยลูกมึงฉลาดเป็นคนตรงๆไอชิบหายมึงมีใบขับขี่หรือยัง ไปอวดว่าเอ้ยเดี๋ยวกูจะได้ขับรถพ่อกูมาอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่อายเลยเหรอ เดี๋ยวคนเขาก็จะบอกว่าโอ้โหพ่อมึงก็ทำผิดกฎหมายนะ ตอนนี้ต้องเข้าไปอยู่ในคุกไอ้ลูกมันก็คิดเหมือนกัน ยังไม่ถึงวัยที่จะเรียนขับรถยังไม่ใบขับขี่ไปถามหาที่จอดรถว่าถ้าขับรถกระบะมาเนี่ยจะจอดที่ไหนครูควรจะบอกมึงไปจอดโรงพักเลยไอ้เปรต อายุมึงขนาดนี้มึงใบขับขี่หรือยังจะขับรถกระบะมาโรงเรียนเนี่ยมึงไปจอดหน้าโรงพักเลยตำรวจจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาลากรถเพราะถ้าฉันเป็นครูที่นั่นนะไอเด็กตัวไหนที่ไม่มีใบขับขี่แล้วอวดรวยอวดโคตรพ่อโคตรแม่มันร่ำรวยทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่มันจะเอาถุงปุ๋ยมากันฝนให้ยังต้องไปขอคนอื่นเขา ตอนนี้มาอวดรวยไปถามครูไปทำอื้อใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยพ่อกูเป็นฆาตกรนะเว้ยครูอย่าซ่านะ ถ้าฉันเป็นครูนะฉันจะบอกเลยว่าไอ้ตัวไหนที่ขับรถมาโรงเรียนแล้วเดินไม่ถึงวัยไม่มีใบขับขี่เนี่ยนะกูแจ้งตำรวจจับแม่งให้หมด เพราะแบบนี้บ้านเราถึงไม่เคารพกฎหมายไม่เคารพกฎจราจรสักแต่ว่ามีเงินมีรถก็เอาแล้วโอ้โหอวด ยังไม่ทันจะได้เรียนขับเรียนอะไรเลย ไปอวดปากดีกับครูไอเด็กคนนี้มันสักวันหนึ่งนี่นะคะสักวันหนึ่งเลือดกบปากแน่ๆนะคะพูดจาอะไรกวนส้นตีนแบบเนี้ยเลือดจะกบปากเอา ดิฉันใช้คำว่ากบนะคะไม่ใช่กลบเข้าใจดีๆเขาเขียนอย่างนี้เลือดกบปากกบแบบกบอบๆนั่นแหละค่ะที่ถูกต้องเขียนแบบนี้นะคะจำไว้ ไอ้ตัวแม่แทนที่จะนึกคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยลูกกูยังไม่ถึงวัยแต่เสือกเอามาอวดอวดโดยที่คือปัญญาอ่อนทั้งแม่ทั้งลูกว่างั้นเถอะ คิดว่าที่ทำนี่มันเท่เว้ยเป็นบอสน้อยเว้ยใน เอฟ ซี พวกคุณน่ะ ไม่มีใครกล้าติงอะไรคุณหรอก แต่ลองไปทำอย่างนี้ไปพูดอย่างนี้ข้างนอกสิ หลับกลางอากาศนะคะ หลับกลางอากาศระวังให้ดี อย่าแปลกใจว่าลูกคุณพอไปอยู่สังคมข้างนอกไม่มีใครยอมรับ อย่าแปลกใจเพราะคุณเองคุณไม่สอนลูกให้รู้เลยว่าโลกมันกว้างกว่าดงดอกนะลูกนะ จะพูดจะจาจะอะไรเนี่ยรู้จักกาลเทศะบ้างรู้จักคิดบ้าง ยังไม่มีใบขับขี่ไปถามครูว่าถ้าขับรถเนี่ยมามีที่จอดตรงไหนมึงไปสอบใบขับขี่ก่อนไอ้เปรต ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะบอกเลยว่าเป็นเพราะ คนในนานั้นพวกผู้ใหญ่หัดขับรถกันบนถนนก่อนจะมีใบขับขี่ แล้วค่อยไปสอบใบขับขี่ที่หลัง มันเป็นอย่างนี้เป็นเพราะผู้ใหญ่ทำเลวทำเหี้ยให้ดู ทำแบบไหนถึงจะ เหนือกฎหมายทำแบบไหนถึงจะเท่และผู้ใหญ่ก็พากันอวยโอ้โหบอสน้อยฉลาดมากไม่ฉลาดเลยนะคะเด็กที่พูดจาแบบนี้ไม่ฉลาด คุณพูดได้เพราะคุณอยู่กับ เอฟ ซี ที่อยู่ใต้อุ้งตีนคุณออกไปเจอโลกภายนอกคุณไปดูสิ เวลามีคลิปอะไรที่เกี่ยวกับพ่อแม่คุณอ่ะเขาด่ากันขนาดไหนจะรับได้ไหม จะรับได้ไหม